ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าๆคือวันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกัน เราอยู่ที่โรงแรมปามุโก้ภูเก็ต แล้วเราจะไปเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์ แล้วรถจะมารับเราตี 5:50
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปรถค่ะเขามารับแล้วนะคะเขาจะลงตามนี่ค่ะ
ไหวไหม ไปขึ้นรถ
ข้าวเช้านะคะมากินก่อนนะคะ อร่อยค่ะ
วันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานไหมอ่ะนี่วันอังคารนะ
น่าจะค่ะ
คนเยอะนะ
ตอนนี้นะคะก็พร้อมลงเรือแล้ว ฟังบรีฟเสร็จก็มารอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนลงเรือเขาจะมีถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปนี่คือเป็นที่ระลึก1 2ก็คือจะต้องถ่ายเพื่อทำประกันค่ะ
นั่งเรือนานเท่าไหร่คะ
นั่งเรือเขาบอก2 ชั่วโมงเนี่ยที่นี่คือเน้นดำน้ำไงคือที่สุรินทร์น่ะดำน้ำตื้นสวย
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสุรินทร์ใต้ค่ะ
มีหมู่บ้านมอร์แกนนะคะ เป็นไงคะนั่งเรือมานานมากแม่เห็นน้องมิมหลับปุ๋ยเลยอ่ะ นุ่มเหมือนนอนสบาย มอร์แกนอ่ะเขาจะมีนามสกุลเดียวคือนามสกุลกล้าทะเล ทุกคนมีบัตรประชาชนเป็นชาวไทยหมด เป็นนามสกุลพระราชทานจากสมเด็จย่านะคะ เคยซื้อแบบนี้ไปที่บ้าน
ปลาฉลามนะ
ตอนนั้นเขานั่งทำคุณลุงนั่งทำให้สดๆเลยนะ มันเป็นขาวม่วงขาวม่วง น่ารักดี หมุนไปไหมโอเคอาจ่ายตังค์ ที่นี่ก็มีโรงเรียนนะคะให้เด็กๆชาวมอร์แกนได้เรียนหนังสือกันด้วย แต่เด็กๆที่เขาไม่ได้เรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเด็ก
เขาเรียน 2-3 วัน
ที่กรุงเทพก็เรียน 2-3 วัน นี่น้องมิมเห็นเรือเขาป่ะ มี หลังคาด้วย
จริงๆว่าถ้าเกิดว่าอยู่แถวนี้จะซื้อสร้อยคอกลับด้วยค่ะ
จะซื้อสร้อยเหรอเดี๋ยวไปดูสร้อยเพิ่มก็ได้ดูจะได้อุดหนุนเขา
เด็กจิ๋วจะซื้อ
ให้นะชา
สร้อยคอให้นัชชา
ดูแบบไหนดิแบบไหน
ให้นัชชาค่ะ
น่ารักมากเลยแล้วหนูอยากได้ไหม
ได้
ฮะเดี๋ยวดูร้านอื่นนะ <laughs> โอเค ร้านเนี้ยเยอะมีหลายสีหลายแบบ
ของเด็กจิ๋ว ซื้อเพิ่มดีไหมคะ
ดูดิ สวยสุดๆตอนนี้หมดเวลาเราต้องขึ้นเรือแล้วนะคะ เขาขึ้นกันหมดแล้วค่ะ
จริงๆเราจะลงดำน้ำตรงนี้ชื่อว่าอ่าวบอนนะคะ ตรงหน้าหมู่บ้านมอร์แกนแต่ปรากฏว่าเราต้องย้ายเพราะว่ามองไปแล้วเนี่ยนะมีแมงกะพรุนเยอะมากเลยอ่ะเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไป ดำน้ำที่จุดต่อไปเรียกว่า Nemo Paradise นะคะ หรือว่าอ่าวนีโมเพราะว่าตรงนี้มันจะมีกอดอกไม้ทะเลที่มีปลาการ์ตูนอาศัยอยู่เยอะเขาบอกแถวนี้มี 20 กว่ากอ เป็นปลาการ์ตูนส้มขาว
ประมาณนี้
สวยมากนะคะนีโม่พาราไดซ์เจอนีโม่ไปกี่กอเกือบ10เนาะ
10 กว่า
เออเยอะแล้วมันมีบางอันใหญ่มากแบบกอใหญ่มากแล้วตัวใหญ่มากที่สำคัญคือมันใกล้เราคือเราบอกมองไปใกล้ปกติมันจะอยู่ลึกๆใช่ไหมนี่คือใกล้มาก
มีเด็กอยู่ครั้งหนึ่งเด็กอยู่ตามรอยปลาโนรี
ตอนนี้ สวยๆเยอะ
ตัวหนึ่งเขา
ที่เป็น
เด็กอยู่ก็ว่ายตามไปเลยแล้วเขาไปเขาเห็น
ครีบยาวๆอ่ะแล้วก็มีพวกสินสมุทรจักรพรรดิมีนกแก้วเยอะมากนกแก้วตัวใหญ่
แต่ว่า
แล้วปะการังอ่ะ
ปะการังก็สวยที่นี่คือเป็นปะการังแข็งที่สมบูรณ์นะมันไม่ค่อยหัก
ปะการังอะไรคะ
แตกหักเสียหายสวยมีหลายแบบมาก ตอนนี้เรามาขึ้นที่เกาะสุรินทร์เหนือนะคะตรงนี้เรียกว่าใกล้ๆตรง อ่าวช่องขาด เดี๋ยวเราจะกินข้าวกลางวันกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะทานอาหารกันแล้วทุกคนก็ได้รับแจกจานคนละ1ใบนะคะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะไก่ทอดขอ3อัน เสร็จแล้วก็ผัดผักนะคะ เป็นอะไรที่เป็นมาตรฐานสากล อันนี้เป็น เปรี้ยวหวานทะเลนะคะ เป็นไงอร่อยไหม หัวยุ่งมาก กินข้าวกับไก่ทอดและผัดผักนะตักมารวมกัน นี่มีแกงเขียวหวาน โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
เอาโกโก้เย็นหนึ่งกาแฟเย็นหนึ่ง หิวส้มตำตักได้เลยมีส้มตำด้วย อ๋อแต่มันมีพริกหนูกินไม่ได้มั้ง
กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็เดินมาจากทางนู้นนะคะนี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกบ้านพักของอุทยานแม่เคยมานอนหลังนี้หลังใหญ่มากับเพื่อนๆเยอะแยะเลยแล้วก็ตรงนี้สวยมากตรงนี้เรียกว่าอ่าวช่องขาดเดี๋ยวจะพาไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อมระหว่างเกาะสุรินทร์เหนือกับสุรินทร์ใต้นั้นมันจะมีเหมือนชายหาดที่เชื่อมต่อถึงกันแต่ว่าหลังจากเกิดสึนามิเกาะสองเกาะก็ตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิงโดยไม่มีอะไรเชื่อมแล้วนะคะ
ทรายคือไม่ค่อยนุ่มเท่าที่
ซิมิลันซิมิลันนี่คือทรายนุ่มละเอียดสุดแล้วแต่ว่าที่นี่ก็คือจะมีสีน้ำทะเลที่สวยคือมันจะเขียวเขียวเห็นไหม
สีสวยค่ะ
สีสวยมาก
แต่ว่าใต้น้ำสวย
ใต้น้ำสวยมากที่นี่ใครชอบดำน้ำนะคะ snorkel ขอแนะนำเลยมาหมู่เกาะสุรินทร์สุรินทร์กับซิมิลันนะคะก็อยู่พังงาเหมือนกันก็เลือกมา route ไหนตามใจชอบเลยมากับเลิฟอันดามันแต่ว่า ถ้าว่างก็มาสองที่เลยก็ได้นะคะเหมือนเราเนี้ย ดีงามทั้งสองที่สองที่ก็จะสวยแตกต่างกันแต่สวยมากทั้งสองที่ค่ะ
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
กล้องเปียก
ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะแต่แรกเราอยู่ตรงโน้นนะแล้วเรือเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำลงเยอะมากก็เลยต้องเดินมาเดินดึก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 เลาะชายหาดโขดหินมานี่มาตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเนี่ย จะต้องไปขึ้นเรือตรงนี้นี่เรือพยายามถอยให้ได้อยู่ เราค่อยๆล่องไปอ้าวถึงตรงนู้นก็ถึงเอวพี่เขาเองนะเห็นปะ ไม่ได้ลึกมากเอวพี่เขาอกแม่ เตรียมพร้อมมากพูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปดำน้ำอีกแล้วค่ะ
ดำน้ำต่อไปค่ะ
คือที่เนี้ย
นี่คือจุดเลยครับอ่าวสับปะรด
จุดอ่าวสับปะรดอ่าวสับปะรดสวยมากมันก็เป็นปะการังน้ำตื้นที่แบบว่าตื้นมากเลยอันเนี้ยเพราะว่าน้ำมันลงใช่ไหมพอดำไปอ่ะปะการังมันจะอยู่ใกล้เรามากก็ต้องระมัดระวังนี่ก็มีอยู่จุดหนึ่งกริบ
จุดหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันมีทางมันเป็นเรียบอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ข้างสองข้างมันก็จะเป็นปะการังปะการังปึ๊ดปึ๊ดแล้วน้ำอยู่แค่นี้ในปะการังน้ำ
บางทีมันตื้นกว่าจริงนี่ความเป็นจริง
เสร็จแล้วนะคะไข่มุกเขาก็ไปทางนี้เลยไปตรงทางรอบๆแล้วก็ให้หนูเลาะเลาะเลาะทำตัวแผลดึง แล้วหนูก็เลย
มันใกล้มากแล้วก็ปลาอย่างเงี้ยมันก็ไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปกินปะการังไปอะไรแบบไปหาอาหาร
แล้วเจออะไรบ้างคะ
ปลาสีสีก็ปลาสีสีเยอะมาก
แต่ไม่มีนีโม่
ไม่เห็นนีโม่แต่ปลาสีเยอะมากจริง มาถึงจุดดำน้ำสุดท้ายนะคะเขามาวนๆดูอยู่เมื่อกี้เห็นเขาคุยกันว่ามีแมงกะพรุน
ใช่ค่ะ
ถ้ามีแมงกะพรุนเยอะลงไม่ได้
หนูเห็นมีเพียบเลยค่ะตรงเมื่อกี้
จุดดำ น้ำจุดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ชื่อว่าอ่าวเต่า เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีเต่ามาวางไข่ตรงนี้เยอะ ก็แต่วันนี้ไม่มีเต่านะ สวยมากปะการังแบบว่าสวยสมบูรณ์แล้วก็ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วพิมพ์อ่ะไปอยู่กับพี่เพชรเลย ทิ้งแม่แม่ว่ายอยู่คนเดียว แม่ว่ายอยู่ไงแล้วไอ้น้ำมันเข้าไปในหน้ากากยังไงไม่รู้เข้าตามันก็เลยแสบคราวนี้ก็ทำตาปีๆเงี้ยคอนแทคเลนส์ก็เลยหลุดกระเด็นไปสองข้างให้น้องเขาไปช่วยมา ได้
เป็นไง
สวยมากค่ะ
ไม่ยอมขึ้นเลยเหรอ
ไม่อยากขึ้นนะคะสวยมากแม่ตรงนั้นน่ะเสียดายแม่ไม่ได้ไป
เนาะ ไปก็แม่ตามหนูก็แม่ถึงหนู
แม่คะตอนแรกพี่เพชรเขาไปจับคอนแทคเลนส์มาให้และเสร็จแล้ว
ถึงหนู จริงเหรอได้เลยเหรอได้คอนแทคเลนส์จริงเหรอ
ใช่แต่ว่ามันหลุดแล้ว
ใช่มันลอยอยู่ในน้
แต่ว่าเสร็จแล้วมันก็หายไปแล้วเพราะว่า
มันเล็กมากไง
หนูเอาไปให้แม่ดูแม่เนี่ยคอนแทคเลนส์แม่ก็ไม่มี
แม่ไม่ได้ยิน
แม่ไม่ตั้งใจฟัง